Le' Fance เนี่ยเป็นปาฏิหาริย์แห่งการย้อนวัยนะครับ มนุษย์ไม่มีอะไรอยากได้มากกว่าการไม่แก่ใช่ไหมนั้นพูดกันในหลักการแพทย์มันต้องใช้เวลาระดับหนึ่งแต่ว่าในสูตรเนี่ยเราทำให้สูตรนั้นเห็นผลทันทีและเห็นผลระยะยาวคู่กันไปจะกลับมาอย่างนั้นได้ต้องเข้าใจโครงสร้างผิวก่อนผิวเนี่ยหลักๆเราจะมีอยู่สามชั้นชั้นแรกเขาเรียกว่า epidermis ชั้นเนี่ยเป็นชั้นผิว หนังกำพร้านะครับชั้นตรงนี้เป็นชั้นที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้อง เรา จากสิ่งแวดล้อมภายนอกชั้นที่สองคือชั้น dermis ชั้นนี้จะมีเส้นประสาทเส้นเลือดไขมันคอลลาเจน แล้วก็มีเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการผลิตคอลลาเจนผลิตอิลาสตินอันที่สามคือชั้นชั้นล่างสุดคือชั้นไขมันชั้นพวกนี้เราต้องเข้าใจมันก่อนว่า พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับความท้าทายจึงอยู่ที่ว่าคุณต้องเอาชนะชั้นนี้ เพราะตัวที่สร้างเซลล์ผิวสร้างเอ่อตัวที่สร้างเซลล์ที่สร้างอิลาสตินสร้างคอลลาเจนมันอยู่ชั้นนี้ครับ ฉะนั้นเวลาออกแบบเครื่องสำอางต้องออกแบบให้เข้าใจสภาพผิว เปปไทด์เป็นเป็นคล้ายๆเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนเล็กที่สุดของโปรตีนเขาพบว่าเปปไทด์มีถ้าเลือกให้ดีมันจะสามารถช่วยกระตุ้นให้เซลล์กลับมามีคุณสมบัติบางอย่างเปปไทด์เป็นเหมือนอาหารที่เรากินเรากินโปรตีนเรากินเนื้อเข้าไปใช่ไหมครับร่างกายก็ย่อยๆๆๆเล็กไปจนสุดท้ายได้เปปไทด์ตัวนี้เราเอามาทำขึ้นมาเพื่อทาผิวเพื่อลดริ้วรอยต่อไปครับเป็นตัวสเต็มเซลล์ ไฟโตเทคสเต็มเซลล์ช่วยในการกระตุ้นเร่งการผลัดผิวเซลล์ผิวทำให้เกิดผิวใหม่โดยเร็วนะครับ อันนี้เป็นโพลีแซคคาไรด์หรือเป็นน้ำตาลเชิงซ้อน ข้อดีของมันพอมันทาไปปุ๊บมันจะเกิดการเชื่อมกันของโมเลกุลทำให้เป็นผลึกน้ำตาลบางๆมากๆเลยเคลือบไว้บนผิวพอเคลือบหุ้มเข้าไปปั๊บสิ่งที่เราได้คือความชุ่มชื้นครับ และรักษาลดการระเหยน้ำออกจากผิวทำให้ผิวเราชุ่มชื้นอะแลนโตอินเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใส่ตัวนี้เกิดขึ้นมาจากพืชธรรมชาติใช้กันเยอะมากในการลดริ้วรอยที่สำคัญที่สุดที่ตัวเด่นของมันคือลดการอักเสบลดการแพ้อันนี้ก็เป็นอีกสูตรตัวหนึ่งนะครับเป็นการใช้โพลิเมอร์จากกลูโคสเหมือนกันนะครับคล้ายๆตัวแรกแต่ว่าเสริมฤทธิ์กันในการที่จะสร้างผลึกของน้ำตาลบางๆบนผิวเพื่อลดการสูญเสียน้ำนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่มีเริ่มต้นเฉพาะในผลิตภัณฑ์ของเราเลยนะครับ ElastosomeCoQten ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาครั้งแรกโดยคนไทย โดยงานวิจัยของอาจารย์ที่เชียงใหม่นะครับ ถูกพัฒนาโดยบริษัทที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติปกติช่องของผิวนะครับช่องของผิวผิวชั้นนอกเนี่ยนี่ผิวชั้นนอกนะครับไอ้ชั้นนอกสุดเนี่ยจะเป็นชั้นขี้ไคลแห้งๆพอมันแห้งเนี่ยเราทาอะไรไปมันจะไม่ค่อยติดและเมื่อเราทาผิวแล้วนวดคลึงผิวเบาๆเนี่ยมันจะสามารถทำให้ มันบีบตัวเองครับลอดช่องเข้าไปได้ อีกตัวหนึ่ง Tabular Expression อันนี้ทำให้ผิวเรียบอีกตัวหนึ่งให้ผลระยะยาวเหมือนกันตัวนี้คือช่วยลดริ้วรอยใช้ไปยี่สิบแปดวันประมาณหนึ่งเดือน จะช่วยในการลดร่องลึก อันนี้เป็นสารสกัดโพลีแซคคาไรด์จากโอ๊ตนะครับ ช่วยลดเลือนริ้วรอยเหมือนกัน อันต่อไปเป็นออริน่าทีเป็นเทคโนโลยีที่เขาเอามาทาผิว ตัวที่ดีที่สุดและออกผลฤทธิ์มากที่สุดต้องมาจากยีสต์ออกฤทธิ์ในการกระตุ้นกระตุ้นไฟโบรบลาสต์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เป็น antioxidant ในตัวมันเอง Le' Fance นะครับ เป็นปาฏิหาริย์แห่งการย้อนวัย ปาฏิหาริย์แห่งการย้อนวัยเริ่มจากให้ผลระยะสั้น ทันทีทั้งเปปไทด์โบท็อกทาแล้วรู้สึกเลย เคลือบไปบนผิวด้วยสารจากธรรมชาติเพื่อให้ลดการสูญเสียน้ำแล้วส่งสารสำคัญไม่ว่าจะเป็นโคคิวเทนเอยสารสารต่างๆไปที่ผิวชั้นลึก เพื่อกระตุ้นให้เซลล์ที่มีหน้าที่ในการสร้างคอลลาเจนสร้างอิลาสติน มันทำงาน กลับมาสร้างหน้าที่ของมัน เพื่อชะลอวัย